จ้าสไตล์ยายหนดจาจ้าแช่แนวมาอีกแล้วพี่น้องวันนี้ยายผ้ามานทายวิวให้เบิ่งนะคะตรงสะพานประเสศินเนาะคะ่ะมะเที่ยวและย่องกันค่ะพี่น้องยายสิผ้าใหญ่เอ็นห้องพักอีกไปโรงแรมนึงค่ะแต่ว่ามะเทียวตรงนี้ก่อนนะคะมาทายวิวจุดชมวิวนะคะสวยงามค่ะพี่น้องนี่ปากนา้ำขาเอื่น่าปากน้ำค่ะขามสะพานเลยค่ะยายโดดย่อยมา่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งกค่ะพี่น้อง อยางได้วิวงามๆบรรยากาศดีๆจอดรถแล้วก็ขามสะพานขามเล่าสะพานได้ค่ะบอมเนเต็นขามสะพานได้ค่ะย่าเขาใจพิดย่าเนาะจ้ามันงามอหลีค่แต่วาเมื่อกี้นี่มันเป็นอากาศคึ้มๆเนาะกล่องย่าอัดสิบรชัดย่าลืมปั๊บพี่น้องย่าก็ได้เทิ่์นไทยเทิงินลืมเบิรงกล่องตัวเองว่าจะคล้องปั๊บแสง่เนนะคะนี่ค่ะคือย่ามีปั๊บแสงนิดนึงมันอัดสิ ย้อนแสงมีบางภาพนะคะที่ย้อนแสงมีการปรับแสงอยู่ค่ะมาเที่ยวน้ากันค่ะพี่นอ้องชมบรรยากาศกันเนาะคะ่ะตรงเอียงก่อเขาเจ้าเอินสะพานสะพานประเสศิณค่ะจอดรถใ้กะขามสะพานน้อยมาถ่ายตัวนะ้อพี่น้องว่าบอกยังไงพี่หนนให,ห้น้องเขาเห็นตอนนี้ยังอยู่ระยองค่ะยังไ่ได้ไปไซด์ดอกค่ะพี่น้องวนเวียนอยู่นี่แล้วค่ะมาเที่ยวระยองกัน มาลายเหมืออยู่ค่ะนี่หลังจากที่ย้ายปับแสงแล้วมันสีชัดแน่นิดนึงเนาะจะ้ะทายพ่อไอพี่ให้หน,น้องเข้าเบิงค่ะพี่น้องมาเบิงมาเที่ยวน้ากันจะ้ะเห็นนิดๆหน่นอยๆก็เอาเนาะเพราะว่าเวลามันหน่อยพี่น้องแค่จอดจอดรถแล้วกระโดดไปไทายมีความสวยงามค่ะพี่น้องตามมะเที่ยวกันด้วยจ้ามาเที่ยวกันวันหยุดเนาะค่ะมาเที่ยวกัน นี่บรรยากาศากดีพี่น้องมันบ่ค่อยมีแดดค่ะลมลื่นดีค่ับแบลว่าพอดีเนาะพอดีเที่ยวพอดียังโชคดีค่ะพ้ายูเขากะจริงแต่ว่าฝนมันกะเศร้าตกละค่ะยุดตกไปแล้วบาน,นี้เท่ากับออกเดินเที่ยวอย่างเดียวออกหาเที่ยวอย่างเดียวเนาะพี่น้องตามมาได้ใจพี่น้องมาเที่ยวน้ำกันจ้า Is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along, and it feels so bright. It's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far, there is so much love.